สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ตามข่าวน้องก้อยมาให้เด้อจ้ะ น้องก้อยเพิ่นบอกว่ามีเพิ่มเติมอีกตัวหนึงเพิ่นว่า ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อแม่ป้าพ่อลุงเอ้ยเพิ่นว่า ถ้าได้โชคได้ลาภนำกัน เพิ่มเติมตัวหนึงจ้ะ มื้อนี้ก็เมื่อยหลายเนาะลุ้น ลุ้นคะแนน นำพี่น้อง ลงอบตจ้ะ ผู้ใดก็ดีใจนำกันเนาะค่ะเนาะ พาไปเบิ่งพออุทิศมาอั่น เฮ็ดกับข้าวสู่แม่พิมพ์กินเลาได้หยังน้อนั่น นี่ล่ะพ่อครัวประจำเรือน หน้าต่างก็ปิดเบิดแล้ว อากาศทางนอกเย็นมากเลยจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเพิ่นว่า แกงไก่บ้านซื้อไก่บ้านมาตัวหนึ่งแกงอยู่สองสามคาบก็บ่แล้วเพิ่นหมดจักเทื่อเพิ่นว่า กินประหยัดแท้น้อพ่อใหญ่อุทิศ
ไอ้วินสิกินหยังซั่น พิซซ่า
<laughs> อยากกิน แจ่วปลาแดก
ซ่าเฮ็ดพิซซ่าสู่กิน
หนาวแล้วเด้อจ้ะ เอฟ ซี บ้านเฮาหนาวแล้ว มีเรื่องจะเล่าสู่ฟังเด้อน้องก้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่มเติมอีกจักตัวเด้อจ้ะ เลขน้องเพิ่นมาศูนย์เจ็ดกับสองสอง เพิ่นก็เลยว่าเอาสองเจ็ดใส่นำเด้อพ่อลุงว่าซั่นกันไว้จักหน่อยศูนย์กับหนึ่งกับตัวเดียวกันว่าซั่น จับใส่เอาเด้อเพิ่นว่า นี่เพิ่นน้อง นี่ละจ้าเลขน้องก้อยงวดที่สิบสองงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ศูนย์เจ็ด กับสองสองเพิ่นให้มา อันนี้ห้าเจ็ดนี่ออกงวดที่แล้วเนาะค่ะที่วงให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีเพิ่มเติมมากก็คือสองเจ็ดเพิ่นว่า กันไว้แน่จ้ะแต่ว่าศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งน่ะตัวเดียวกันเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแค่นี้ล่ะจ้ะเลขน้องกับสองสองนี่ล่ะจ้ะ ละเพิ่น บอกว่ามื้อแลงนี่ล่ะค่ะ หลังจากลุ้น คะแนนกันเนาะ ให้พี่น้องได้เป็นกะ ลุ้นกันตัวโกงเบิดล่ะจ้ะ แม่พิมพ์ก็เลยได้ลง เพิ่มเติมให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางจ้ะน้องก้อยเพิ่มเติมสองเจ็ด นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าพอโชคชัยกับแม่น้อยก็บ่มีหยังเพิ่มดอกจ้า ตัวเก่าแล้วนั่นล่ะ แล้วก็สิจัดนำลูกสาวนี่ล่ะคือแม่พิมพ์ก็จัดนำหลานนี่ล่ะ แต่แม่พิมพ์ก็ฝันดีแล้วเด้อฝันเห็นพญานาคเนาะแต่ว่าเพิ่นเกี่ยวเกี่ยวหาง เกี่ยวหางลงเด้อจ้ะบ่ได้เกี่ยวหางขึ้นเป็นเลขศูนย์นี่ล่ะแม่พิมพ์ว่า แต่ว่าแม่พิมพ์ว่ามันจะเลขมันจะมาเป็นลางบ่จังว่าว่าบอกกับพระอุทิศเนาะจ้ะเนาะจะเป็นเลขลางบ่จังว่าพระอุทิศเอ้ยเลขเฮานี่เนาะ แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งก็ตัวเดียวกันแม่พิมพ์ก็จัดแล้วล่ะศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด กับสองเจ็ดน้ำนองนี่ล่ะค่ะ ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พิมพ์พารวยนี่แล้วจ้ะ ขายเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมักกลับไปซื้อ ไว้ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่า อันเบิดละละอิหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายแล้วล่ะจ้า ก็โชคให้หมานร่ำรวยนำกันทุกคนเนาะค่ะน้องวาสิมานี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ ให้เฮงๆดังๆปังๆช่องเฮาทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี มีหยังก็แบ่งปันกันจ้าให้กำลังใจเพราะที่ก็ไม่พิมพ์เลยเด้อจ้าเด้อ เฮาสิได้โชคดีใส่ปีใหม่ขอซอยกันเนาะค่ะเนาะ ให้เฮาถูกทุกคน ให้รวยๆเฮงๆดังๆนำกันจ้า เนี่ยจ้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สองสอง แล้วก็สองเจ็ดอีกตัวหนึ่งค่ะแต่ว่าที่อันเพิ่มเติมก็มีนี่ละ ศูนย์กับหนึ่งก็ตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ก็กันไว้นำแน่ ถ้าซื้อได้นะ ถ้าถ้าซื้อแต่เนิ่นๆคือแม่พิมพ์ได้มากหุ่นแม่พิมพ์ซื้อได้หมดแล้วล่ะ แต่ว่าที่สองเจ็ดนี่ล่ะก็จะตามเพิ่มน้ำนองอีกจักตัวหนึ่งกันทึนเนาะค่ะเนาะ หาเฮาได้นำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ